สวัสดีวันพุธ ที่ 22 ของเดือนธันวาคมปี 2564 นะคะ ไพ่ประจำวันนี้เป็นไพ่หมายเลข 19 The Sun ดวงอาทิตย์นะคะ หมายถึง ชื่อเสียง เกียรติยศ เงินทอง ความสำเร็จ ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนนะคะ เป็นไพ่แห่งชัยชนะนะคะ มีโชคลาภอยู่เนืองเนืองนะคะ ความรัก ได้เจอคู่ถูกใจ หน้าตาดี รวย แฟน มีฐานะแล้วก็เป็นที่รู้จักในสังคมทั่วไปนะคะ ถือว่าเป็นคนดังนะคะ แล้วก็หมายถึงการมั่นหมายการได้แต่งงาน ถ้าคนมีแต่งงานแล้วก็จะได้ตั้งครรภ์นะคะ ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าเป็นเด็ก สนุกสนานร่าเริงนะคะ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภก็จะมีโชคลาภอยู่เนืองๆนะคะ ถ้าถามถึงการงานการงานก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง และก็มีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือและอุปถัมภ์นะคะ ความรักก็ถ้าคนที่ไม่ได้แต่งงานก็จะได้แต่งงานกันนะคะ คนที่ไม่มีบุตรก็จะได้บุตรดังที่ตั้งใจนะคะ เด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ถ้าได้ไพ่เดอะซันนี่ก็ถือว่าดีที่สุดนะคะ เป็นไพ่หลักที่ดีที่สุด เพราะว่าพระอาทิตย์ก็คือต้องส่องแสงไปทั่วทุกแห่งหนนะคะ พระอาทิตย์ถึงเป็นไพ่ที่ดีที่สุด เพราะพระอาทิตย์มีแค่ดวงเดียว แล้วก็ส่องแสงสว่างไปทั่วพื้นพิภพนะคะ หมายถึงเทพอพอลโลนะคะ ที่ส่องแสง สว่างไปทั่วทิศทั่วแดนนะคะ หมายเลข19ก็หมายถึงกำลังของวันพฤหัสด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ที่ดีที่สุดทำ